เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไทย เราจูงฝูงควายขึ้นบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นค่ำเดือนงายเราขี่หลังควาย
ดูสิสกปรกโสโครกไร้ความเจริญ มีแต่พวกบ้านนอกทั้งนั้นเลยอ่ะใช่แล้วค่ะคุณนายขา
นี่นี่
อย่ามาโดนตัวฉันนะ
นี่คุณมาจากไหนอ่ะ มาทำอะไรแถวนี้ แล้วมาว่าที่ดินของพวกเราได้ยังไงอ่ะ
แกเรียกที่ ตรงนี้ว่าที่ แกงั้นเหรอ ถือสิ เรื่องของแก
มึงจะขับ เออนั่งดีกว่านั่งดีกว่า ไอ้นนท์ท่าเดิมท่าเดิม
ว่าฝนไม่จะตกแล้วว่ะ
เพราะว่ามันต้องเพราะมันมันต้องไปตัดต่อ
เออเพราะมันต้องต่อ
ไอ้ดอมออกมาดิ
ต้องรีบถ่าย
แต่ท่านี้จริงกับไป
เฮ้ยกูจะบอกว่าฝนแม่ง
เร็ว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 
เพลงห้า act สองเริ่ม
ก็พวก you ไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ใช่เพราะพวกเราโลภเองแหละที่ดินที่เลยสมบูรณ์มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้พวกเราถึงอยากจะรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้เพราะเราเชื่อว่าจะมีคนดีและมีคนมีความสามารถมาช่วยฟื้นฟูพื้นดินให้ดีขึ้น
ฉันไงคนดีและมีความสามารถ ฉันอุตส่าห์จะนำความเจริญมาให้ ฉันพูดกี่ทีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันจะมากไปแล้วนะ
รักสัตว์ เฮ้ยมาเออมาเออมาเออ หน่อยหนึ่งสองสาม
สุดยอดจริง
มันถ่ายรูปหรอกลุ่มสีแดง
จีจีชื่อยาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเปลี่ยนแล้ว
แก แกทำแบบว่าแบบว่าเหมือนมองซ้ายมองขวาเข้าใจป่ะ
คอยอยู่
เออคนไทยไม่แจ๋วว่าจิ๋มมามึง
หนึ่งสองสาม
กี่ไปชั่วโมงอ่ะหน้าละชั่วโมง
นี่มันแกงออแกงออนี่ว่ะ